สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมนะในต้นคนเดิมนะฮะก็คราวนี้หลังจากมีคนถามมามากมายนะว่า เสียง Scout เสียง female Scout ลงยังไงนะ Scout ผู้หญิงนะฮะ ก็เราจะมาลงกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่เสียเวลานะฮะ ก็เขียนใน Google ไปนะฮะแป๊บหนึ่ง ขอช่วงนี้คอมผมกากนะฮะTF2 female Scout voice นะ เขียนเข้าไปป้าก็จะมีนี่นะเกมบันนานะไม่ใช่ อันนี้ไงฮะ Dusty Old Rose Fem Scout Soundtrack Soundpack โอเคนะผมก็ เลื่อนลงไปนะก็อยู่ไหน นี่ไง นี่นะดาวน์โหลดไปเลยนะ ดาวน์โหลดป้าไปนะ ก็มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ก็พอดีไม่อยู่แยกห้องนะเนี่ยวิธีการลงของเขาก็จะมีบอกว่า ใน normal folder มันจะมีคำว่า Femscout Voice Pack นะ เขาบอกว่าให้เปิด Steam folder Steam ขึ้นมาก็ Steam แบบทีไปนะ แล้วก็เอา Femscout Pack เข้าไปใน Custom folder นะ หลังจากนั้นก็อะไรอ่ะ นะมีตัวอื่นมีของตัวอื่นด้วยนะเสียงตัวอื่นนะ ดาวน์โหลดป้าบเลย เรามาโหลดนะผมที่บ้านเน็ตกากนะกำโทษ รอไปประมาณ 5-6 ปีนะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งนะก็เดี๋ยวขอ stop คลิปนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคนะผมหลังจากรอประมาณ1 ปีครึ่งนะก็ได้แล้วนะผม ก็เปิดขึ้นมานะ และนี่นะมันจะเป็นโฟลเดอร์นี้นะเอาทำไมเมาส์พี่ป่ะ
เฮ้ยถูกได้ไงเนี่ย
โอเคครับก็ไปที่Femscout Main Soundtrack นะแล้วก็มี .vpk ลงเหมือนนี่เนี่ยครับFemscout นะ ไปที่ไดซีไม่ใช่ดิโปรไฟล์36นะ ไอ้86หรือถ้าเกิดไม่ใช่64ก็จะมีแค่โปรไฟล์ธรรมดานะ แล้วก็หาโฟลเดอร์ Steam นะผม อยู่ไหนนี่ฮะ ไปที่ Steam App นะ Common ตามเดิมอะ TF2 TF
โอ๊ย
Custom
ทำไงอ่ะ อันนี้หนูไม่ได้จริง
แล้วเรื่องไป อันนี้ผมลบมาแล้วนะ mod ทั้งหมดเพราะว่า มันลบเครื่องนะเขียนไปว่า Fem เอ้ยไม่ต้องดิไม่ต้องลืมไปไม่ต้องใช้โฟลเดอร์นี่กำโทษนะ fail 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 delete แป๊บ โอเคเอาลากใส่ลงไปเลยฮะป้าบ เอาไม่เข้าอ่ะ ป้าบ แล้วมันก็จะทำการแตกไฟล์นิดหน่อยๆนะ ก็ลองมันแตกไฟล์ไปนะ ปั๊บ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 นี่เสร็จเรียบร้อยฮะ เสร็จป้าบนะ เราก็จะได้นี่มานะ WPK นะ refresh แป๊บ โอเคฮะ แล้วก็ปิดไปฮะ แล้วก็
ไม่มีตัวช่วยด้วย
ทำการนะ ปิดแคมเปญนี้ไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อในเกมนะ ว่าเสียงมันจะใช้ได้หรือไม่นะ โอเคสำหรับวันนี้ เราตอนนี้ก็โอ้พูดผิดตลอดโอเคเวล นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมต่อนะ อ่ะ ไปละ เอาโอเคครับผมก็กลับมาในเกมแล้วนะ เอ้ยไม่ได้ดิไม่ได้เปิดเลยจะกลับมาได้ไง แล้วเราต้องเข้ามาในเกมแล้วนะ เอาที่มันไม่ยุ่งเหยิงแล้วกัน เดี๋ยวดูก่อนผมปิดเสียงไว้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีผมปิดไว้กันพวกกินเกรียนนะ อยากว่ากินเกรียนนะ โอเค เปิดไว้นะ เราก็ ไปฮะ แพทริก มี เสร็จแล้วก็ ไปที่ King of the Hill แล้วก็ เรามองกันได้ แต่แล้วเราก็นั่งรอนะ
ผมไม่ได้เล่นซีรีส์เลย
โอเคเราก็นั่งรอไปนะ ประมาณ10 ปีนะ กว่ามันจะเสร็จนะ
นี่ไงเอก
ก็บลาบลาบลาอะพอมแพมพอมแพมไปนะ ทำโทษนะ ก็นั่งรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ น้องมันก็เล่นเกมในตำนานนะ มัดรูมเอทอยู่ข้างๆนะ
Happy HAPP เอาวางไว้ตรงนี้ happy
เฮ้ย แม่อันนี้ใช่นี่ป่ะ เทเซอร์แปลว่าสมชื่อสมบัติป่ะ นี่สมบัติป่ะ นะ นั่งรอไปอะ
บอกอย่างนี้
นี่ก็ผ่านไปประมาณ5 ปีแล้วนะ อีกอึดใจเดียวอะ ตอนนี้ยัง5 ปีอยู่นะ ขณะยังไม่ได้ Happy New Year นะ ต้องไปดูใน เด็กดีนะ Happy New Year ฮะอะไรนะ รู้ได้ไงว่า New Year เสร็จฉันไปแล้วน่ะ เอ้าเหรอ
นัว
ไอคนที่ Happy New Year ไปแล้ว 7 ปี นี่ครับ 9 ปีแล้วครับ ปีสุดท้ายครับ จะนั่งรอเป็นเวลา 7-9 ปีก็ได้บรรลุผลแล้ว เริ่มต้นข้อมูลเกม แล้วก็ป้าบนะ
Love you
ไปมานั่งดูเสียงเขาดีกว่านะ
นี่ตัวสุดท้าย
ได้ยินไหมครับ
ตัวสุดท้ายแน่นอน
นะครับ ได้ยินแล้วนะผมแหมก็ ตอนนี้ก็เล่นตามอัธยาศัยได้เลยฮะ ได้ยินได้เสียง Scout แล้วสำหรับคนที่มี Scout ผู้หญิงนะ Incoming Essential Ahead สวัสดี spy อู้ชัดเจน ปักเอือตายคาที่เลย โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ เล่นกันสนุกนะ